ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ ผู้ที่มีอาการอ่อนเพลียอ่อนแรง อย่าปล่อยให้เรื้อรังจนเกิดโรคนะคะ ไปฟังสาเหตุและวิธีป้องกันจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ อาการอ่อนเพลียเรื้อรังสังเกตได้อย่างไรคะ
ครับ ผู้ที่มีอาการอ่อนเพลียเรื้อรัง มักจะมาแสดงอาการด้วยอาการเหนื่อยล้า อ่อนแรง ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว หรือมีอาการง่วงเหงาหาวนอนมากผิดปกติครับ ซึ่งถ้ามีอาการเหล่านี้ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้เรื้อรัง น่าจะต้องมาหาสาเหตุ ซึ่งสาเหตุที่สามารถเกิดขึ้นได้อาจจะเป็นจากโรคทางกาย เช่นโรคเบาหวาน โรคหรือภาวะผิดปกติทางต่อมไทรอยด์ โรคโลหิตจาง ยิ่งไปกว่านั้นอาจจะเป็นจากโรคทางใจ เช่น ภาวะซึมเศร้า ภาวะเครียด หรือมีความวิตกกังวล นอกจากนี้โรคทางพฤติกรรมจากการปฏิบัติตัวที่ไม่ถูกต้อง เช่น รับประทานอาหารหวาน มัน เค็ม ทำให้เกิดโรคบางอย่าง การพักผ่อนไม่เพียงพอ ออกกำลังกายที่น้อยเกินไป หรือความเครียดสะสมเรื้อรัง ก็อาจทำให้มีอาการอ่อนเพลียเรื้อรังได้ ดังนั้นผู้ที่มีอาการเหล่านี้ควรจะไปตรวจที่โรงพยาบาลเพื่อหาสาเหตุ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพต่อไปครับ
หากปล่อยให้อ่อนเพลียเรื้อรังจากการใช้ชีวิตจะเกิดผลอย่างไรบ้างคะ
หากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเป็นเวลายาวนาน จะสามารถสั่งสมทำให้เกิดโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี ได้ ซึ่งโรคนี้ประกอบไปด้วยโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันเลือดสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคอ้วน โรคอ้วนลงพุง โรคมะเร็งบางอย่าง ที่สำคัญสามารถมีผลต่อสภาพจิตใจ ทำให้เกิดเรื่องของโรคซึมเศร้า โรคเครียด วิตกกังวลได้ด้วยครับ
การป้องกันควรทำอย่างไรคะ
เนื่องจากโรคนี้เกิดจากพฤติกรรม ก็ต้องแก้ไขที่พฤติกรรมให้มีพฤติกรรมที่เหมาะสมครับ อันได้แก่การรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ การที่มีกิจกรรมทางกายที่มากเพียงพอ ลดกิจกรรมแน่นิ่ง เช่น การนอนหรือการนั่งดูทีวี การนอนหรือการนั่งเล่นมือถือเป็นเวลายาวนาน หรือว่าการทำงานนั่งโต๊ะนานเกินไป ต้องมีกิจกรรมออกไปทำอย่างอื่น เช่นไปปลูกผัก ไปทำสะอาดบ้านบ้าง นะครับ มีการพักผ่อนได้เพียงพอ ที่สำคัญต้องทำจิตใจให้สบาย อย่าเครียด แล้วก็ไปตรวจเช็คร่างกายประจำปีด้วยครับ
ช่วงนี้ยังคงต้องดูแลรักษาสุขภาพ ป้องกันตนเอง สวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง และหมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วพบกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน